หุ้น LLY กลับตัวแล้วหรือยังคลิปนี้มีคำตอบค่ะ จากกราฟนี้นะคะ เราจะเห็นราคาเนี่ยมันมีการพักฐานอยู่ตรงนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นราคาก็ดีดขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็มีการร่วงลงมา เราอยากรู้ว่าตอนนี้คือมันอยู่ในคลื่นไหนแล้วเนาะ งั้นเรามาลองแบ่ง monowave คร่าวๆนะคะ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้ขึ้นแล้วก็ sideway เนาะแล้วก็ขึ้นต่อแล้วก็พักตัวเล็กๆ แล้วก็ขึ้นสุดแล้วก็พักตัวนะคะ ประเด็นก็คือเราสามารถจับไปเป็น trending impulse wave ได้ไหมอ่ะลองใส่ขึ้น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ อ่ะลองดูนะ 1 ไม่หลุดฐาน 2 ใช่ไหม3 ยาวกว่า 2 4 ไม่ overlap หัว 1 5 5ทำ new high นะคะ 1 3 5 ขึ้นได้ขึ้น 1 ไปขึ้นขยายเหมือนจะเป็น 5x นะ ใส่ไปก่อนนะคะ 3 ไม่สั้นที่สุดอยู่แล้วล่ะค่ะ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนาะทีนี้ การที่จะเป็น 5x ได้ย้อนกลับมาดู 4 ค่ะ 4 ต้องปรับอยู่ใน strong B ใช่ไหมที่เคยเขียนไว้ strong B C fail ด้วยนะ หรือไม่ก็จะเป็น large x นะคะ งั้นตอนนี้มันเข้าเงื่อนไขไหม ไม่เข้านะคะ งั้นผิดกฎ ของการเป็น 5x ตัดเงื่อนไขนี้ออก มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือการเป็น motive wave จาก 1 ก็จะกลายเป็น A จาก 2 ก็กลายเป็น B นะคะ 3 ก็กลายเป็น C 4 ก็กลายเป็น X นะคะ 5 5x ก็จะกลายเป็น A ได้หรือไม่อ่ะ จะกลายเป็น A ได้หรือไม่ ขอเปรียบเทียบความ make sense นิดนึงนะคะ เอาคลื่น correction ชุดแรกไปเทียบความยาว กับ correction ชุดที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าปกติแล้วนะ correction ของ A ชุดที่ 2 เนี่ย มักจะมีความยาว 61.8%นะคะ ซึ่งตอนนี้ 61.8%มันอยู่ตรงนี้ งั้นถ้าอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย A correction ชุดที่ 2 ควรจะอยู่ตรงนี้นะคะ และไอ้พักตัว sideway น้อยๆเนี่ยควรเป็น B นะคะ แล้วจากนั้นราคาดีดตัวขึ้นเนี่ยทำ C นะคะ งั้นตรงนี้เงื่อนไขที่เรามองว่าเป็น A ตั้งแต่แรกเนี่ยผิดนะคะ ตรงนี้ต้องเป็น C โอเคไหม อ่ะทีนี้มันเป็น small x wave 2 ชุดแล้ว ซึ่งปกติ small x wave มีได้ 3 ชุดนะคะ งั้นมันมีโอกาสจะเกิดชุดที่ 3 ได้ไหม ก็ได้นะคะ ไม่ได้แย่อะไร งั้นเรามาดูความยาวของ x ชุดนี้กันนะคะ x ชุดนี้การจะเป็น x ได้ต้องไม่ต่ำกว่า 61.8%ราคายังไม่ต่ำ พอราคายังไม่ต่ำเกิดอะไรขึ้น ราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไปได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ การพักตัวของเขา ต้องไม่นานด้วยนะคะ การ sideway ของเขาจะต้องไม่ปรับนานด้วย งั้นตอนนี้ให้ใจ 1 เป็น x ได้นะคะ กับอีกอันนึงก็คืออาจจะจบเทรนขาขึ้นแล้วนะคะ เผื่อใจไว้นิดนึง งั้นเราตีกรอบก่อน 61.8%ถ้าเมื่อไหร่หลุด คือจบนะคะ จบของความเป็น x แล้วก็คือเป็นขาลงนั่นเอง 2 คือเรามองว่า correction ชุดนี้คือจบไปแล้วนะคะ ก็คือไม่มี x อาจจะเป็น A corrective นะคะ หรือ A ขาลงเรียบร้อย ถ้าเป็น A corrective มองเป็นรหัสอะไรได้บ้าง รหัส 5 ได้ รหัส 3 ได้นะคะ อ่ะดูก่อน ตรงนี้เป็นอะไรได้บ้าง สมมุตินะ อันนี้เป็นคลื่นที่ 1 ได้ไหมอ่ะ2อ่ะแล้วนี่กำลังทำ3อยู่ได้ไหม3ก็ได้ หรือจะเป็นรหัส 3 ก็เป็น A เป็น B เป็น C ก็ได้ งั้นมองเป็นทั้งคลื่น 3 คลื่น C ได้หมดนะคะ 3 หรือ C ก็ได้ โอเคไหม มี 2 กรณี 3 of A กับ C of A นะคะ มี 2 กรณีก่อน ตามไปทั้งคู่ได้ เพราะ 3 กับ C คือรหัส 5 ทั้งคู่นะคะ ล้อตามกันไป แบ่ง mono wave เนาะ1 2 นะคะ แล้วก็เหมือนจะทำ3ลองใส่ไปก่อนนะคะ อาจจะเป็น trending impulse wave ได้ไหมอ่ะ อันนี้เป็น 1 2 3 นะคะ 2 ไม่หลุดฐาน 1 นะคะ แล้วลุ้นว่า 3 จะยาวกว่า 2 ไหม ทีนี้ 2 เนี่ยซิกแซกได้ไหมอ่ะเป็นซิกแซกได้ถ้าซิกแซกปุ๊บราคาก็ร่วงเลยเป็น 3 แต่ถ้า 2 อยู่ๆ sideway ในกรอบ แสดงว่าตรงนี้เป็นอะไร แสดงว่าตรงนี้เป็นที่ 1 ใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไรแล้วตรงนี้ก็จะเป็น A ใช่ไหม A อะไร A of 2เนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไร เป็น B of 2 ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็น B segment B of 2 แล้วก็ตรงนี้ก็ทำ C of 2 นะคะ เพื่ออะไร เพื่อจบคลื่นที่ 2 ตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นราคาค่อยร่วงเนาะ ก็จะเป็น wave 3นะคะ แล้วก็ wave 3ลงไปดูว่าจะเป็น 3 extension ได้ไหม ถ้าเป็น 3 extension ได้ ก็จะขึ้นมาเป็นพัก 4 แล้วก็ลง 5 ต่อ คือมันก็จะเป็นพฤติกรรมนี้นะคะ งั้นมองว่ารอให้มันมีการเบรกตรงนี้ก่อน ยังไม่จบขาลงนะคะ มองว่าแค่ไหนที่ไม่ควรลงลึก ถ้าสมมุติว่าเขาจะปรับตัวเองแค่ไหนก็ตาม เขาไม่ควรต่ำกว่า 38.2% เป็นแนวรับที่ราคาอาจจะมีลุ้นนะคะ เมื่อไหร่ที่ราคาลงมาค่อนข้างลึกต่ำกว่า 38.2%เนี่ย มองว่าแรงขายค่อนข้างเยอะเกินไป และเมื่อไหร่ที่ราคานะคะ มันมีการลงมาพักต่ำกว่า 61.8%ที่เราเคยคุยกันไว้ครั้งแรก เมื่อนั้นคือบ่งบอกถึงเทรนด์ขาลงชัดเจนนะคะ สรุปนะคะ ใครที่ไปรับราคาณปัจจุบันนะคะ มองว่าค่อนข้างเสี่ยงมาก เพราะว่าเทรนด์ขาลงเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แนวรับเนี่ยให้ดูว่ามันมีแรงขายเยอะหรือน้อยนะคะ อยู่ในช่วงเท่าไหร่เอ่ย 615 แล้วก็ 560 เป็นช่วงที่เราต้องรอให้มีแท่งกลับตัว ไม่ได้ให้มาถึงปุ๊บแล้วซื้อนะคะ ถ้าราคามันลงมาถึงจุดนี้แล้วมีแรงกลับตัวสร้างฐานใหม่ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ แต่เมื่อไหร่ที่ลงมาไม่มีแท่งกลับตัวสักตัว คุณก็ต้องปล่อยเขาลงไปนะ ไม่ต้องฝืนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้เรามาแชร์มุมมองของหุ้นตัวไหนกันอีกก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลย